ก็จะพอได้ทราบนะระดับหนึ่งนะเรื่องมันยาวแง่มุมมันเยอะนะ ก็ค่อยๆดูไปแต่อยากจะให้ฟังพระสูตรนี้ว่าอันเนี้ยแหละเนี่ยมันเหตุมาจากอันเนี้ยแหละการหยิบเอาบางส่วนบางตอนนะขึ้นมาเป็นเลสไนนะ ซึ่งมันมีตั้งแต่ในครั้งพุทธกาลแล้ว และนี่ขนาดในครั้งพุทธกาลนี่เป็นการโจทย์ภิกขุด้วยกันเองเลยนะ เพราะนั้นถ้าภิกขุโจทย์ภิกขุในลักษณะอย่างเงี้ยจะถูกปรับอาบัติสังฆาทิเศษคืออาบัติหนัก นะ ถ้าปกปิดก็ต้องอยู่ปริวาสอยู่กรรมสิ้นวันเท่าที่ปกปิดจากนั้นประพฤติมานัตอีก6ราตรีจากนั้นก็ออกกับพานนะ แต่การกระทำอันเนี้ยมันเป็นของฆราวาสนะที่ทำกับภิกขุและคณะสงฆ์แล้วก็คำพระศาสดา ให้มหาชนเกิดความเสียหายดูว่า กรรมนั้นมันจะเป็นอย่างไรนะ สิกขาบทนี้บอกว่าอันหนึ่งภิกขุใดมีโทสะไม่แช่มชื่น ถือเอาเอกเทศบางแห่งแห่งอธิกรณ์อันเป็นเรื่องอื่น ให้เป็นเพียงเลส ตามกำจัดภิกขุด้วยธรรมอันมีโทษถึงปาราชิกด้วยหมายว่าแม้ไฉนเราจะยังเธอให้เคลื่อนจากพรหมจรรย์นี้ได้ครั้นสมัยอื่นแต่นั้นอันผู้ใดผู้หนึ่งถือเอาตามก็ตาม ไม่ถือเอาตามก็ตาม ก็คือจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามแต่คุณปล่อยข่าวไปแล้วเนี่ยคนอื่นจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามนะแต่อธิกรณ์นั้นเป็นเรื่องอื่นเอกเทศบางแห่งเธอถือเอาพอเป็นเลสนะเรื่องอาจจะเป็นเรื่องอื่นหรือเอาแค่บางส่วนบางตอนบอกไม่หมดบอกไม่จบเอามาเป็นแบบเลสไนนะให้คนเขา เกิดความเข้าใจผิด และภิกขุนั้นย่อมยันอิงโทสะเป็นสังฆาทิเศษนะ ก็ให้จำสิกขาบทนี้ไว้ดีๆนะเรื่อง มันจะเหมือนกับครั้งนี้นะ นั้นเราก็ค่อยๆดูนะเพราะว่ายัง มีคดีกันอยู่ที่เยอรมัน ก็แก้วก็น่าจะต้องดิ้นรนเต็มที่นะเพื่อทำยังไงให้นะเกิดผลเสีย นะ เดี๋ยวเราก็ ดูกันที่หลักฐานนะว่าหลักฐานที่เขาเอามาโชว์เนี่ยมันจบไหม นะ แต่อาจจะไม่ได้โชว์กันแบบ สาธารณะนักหรอกนะในสาธารณะก็อาจจะแบบว่าเป็นกลางๆนะเพราะว่าคดีฝั่งโน้นยังไม่จบนะ อย่างเงี้ยก็เดี๋ยวอันเนี้ยทาง ทีมกฎหมายก็จะเป็นคนพิจารณานะ แล้วก็ให้เราดูนะ มันเกิดจากความโลภนะความโลภและความริษยาเป๊ะเลยสองตัวนี้เลยแค่สองตัวนี้เท่านั้นนะจริงๆถ้าอยากได้องค์กรที่นั่นนะคุยกันดีๆอาจารย์ลาออกไปเถอะเดี๋ยวหนูจัดการเองจบ เราก็ยกให้อยู่แล้วนะ มาทำแบบนี้ก็เลยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ ก็ไม่เป็นไรนะค่อยๆพิจารณากันไปอยากจะบอกรายละเอียดอีกเยอะแต่เดี๋ยวให้ทีมเขาพูดก่อนนะให้ทีมเขาพูดก่อนเดี๋ยวเราจะคุยซะหมด <laughs> อันนี้รู้ตัวไม่เป็นไรให้รู้ไปเพราะว่า ถ้ามีแค่ที่โชว์ในสื่อนะเรียบร้อยนะ ไม่หมด บอกได้เลยว่าไม่หมด นะเอามาบางส่วน ก็ไม่เป็นไรเกินไว้ประมาณนี้นะ ให้ ได้ฟังสิกขาบทกันปกติไม่ค่อยได้เอาวินัยขึ้นมาเพราะว่าวินัยคุยไปเยอะแล้วนะในช่วงหลายสิบปีก่อนอันนี้ก็จะเน้นข้อธรรมะนะนี่เห็นมันโอ้เรื่องมัน ประมาณเดียวกันเลยนะก็เลยมันก็นึกถึงเองอะนึกถึงวินัยตรงนี้เพราะว่าเราจำปาฏิโมกข์ภาษาไทยได้ไง ถึงแม้จะหลงหลงลืมลืมไปบ้างแต่ก็ยังพอจำได้นะ มันจะมีคล้ายๆกันสองอันนะ ว่ายกเรื่องที่หามูลไม่ได้เลยนั่นข้อหนึ่งนะ คือข้อนี้ข้อก่อนนี้อันหนึ่งภิกขุใดขัดใจมีโทสะไม่แช่มชื่นตามกำจัดภิกขุด้วยอาบัติมีโทษถึงปาราชิก อันหามูลมิได้ด้วยหมายว่าแม้ไฉนเราจะยังเธอให้เคลื่อนจากพรหมจรรย์นี้ได้ ครั้นสมัยอื่นแต่นั้นอันผู้ใดผู้หนึ่งถือเอาตามก็ตามไม่ถือเอาตามก็ตามแต่อธิกรณ์นั้นเป็นเรื่องหามูลมิได้นี่กรณีหามูลมิได้และภิกขุนั้นย่อมยันอิงโทสะเป็นสังฆาทิเศษ ข้อนี้คือหามูลไม่ได้แต่อีกข้อหนึ่งเนี่ยที่อ่านไปเมื่อสักครู่นี้คือหยิบเอาบางส่วนที่มีมูลเนี่ยแต่เอามาไม่หมดนะ นี่สองข้อทั้งสองข้อนี้ถ้าภิกขุทำนี่อาบัติหนักสังฆาทิเศษ นะ เพราะคุณกำลังทำให้อีกรูปหนึ่งเนี่ยนะเคลื่อนจากพรหมจรรย์คือเป็นอาบัติปาราชิกอย่างเงี้ย อ่านให้ฟังอีกทีว่าต่างกันตรงนี้อันนี้จะเป็นบางส่วนอันหนึ่งภิกขุใดขัดใจมีโทสะไม่แช่มชื่นถือเอาเอกเทศบางแห่งแห่งอธิกรณ์ อันเป็นเรื่องอื่นให้เป็นเพียงเลสตามกำจัดภิกขุด้วยธรรมอันมีโทษถึงปาราชิกด้วยหมายว่าแม้ไฉนเราจะยังเธอให้เคลื่อนจากพรหมจรรย์นี้ได้ครั้นสมัยอื่นแต่นั้นอันผู้ใดผู้หนึ่งถือเอาตามก็ตามไม่ถือเอาตามก็ตามนะเขาก็วงเล็บว่าเชื่อก็ตามไม่เชื่อก็ตามนะวงเล็บปิดแล้วก็บอกว่าแต่อธิกรณ์นั้นเป็นเรื่องอื่นเอกเทศบางแห่งเธอถือเอาพอเป็นเลสและภิกขุย่อมยันอิงโทสะเป็นสังฆาทิเศษนะบาลีก็คือ โยปนะภิกขุภิกขุงดุโถโดโสอัปปติโตอัญญภากิยัสสะอธิกรณัสสะกินจิเดสังเลสมตังอุปาดายะปาราจิเกนะธัมเมนะอนุทังเสยยะอเปวนามนังอิมัมหาบรมจริยาจาเวยันติ ตัตโตอปเรนะสมเยนะสมนุกายะมาโนวาอะสมนุกายะมาโนวาอัญญภากิยันเจวตังอธิกรณองโหติโกจิเดโสเลสมโตอุปาดินโนภิกขุจะโดสังปฏิฏฐาติสังฆาดิเสโสนี่คือบาลีที่ประโยคเมื่อสักครู่นี้นะ ภาษาไทยเมื่อสักครู่ อ่านแล้วนึกถึงตอนท่องปาฏิโมกข์ <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่ได้สวดแล้วภิกขุลูกศิษย์สวดแทนมีหลายสิบรูปสวดได้ก็เลยท่านก็รับอาสาสวดแทนไป นะ ก็ประมาณนี้แหละนะ ตั้งใจภาวนากันต่อไปนะ ก็นั่งสมาธิกันสักพักหนึ่งนะสัก5 นาที ทำความรู้อยู่กับลมหายใจของเรานะหายใจเข้ายาวรู้ออกยาวรู้เข้าสั้นรู้ออกสั้นรู้นะถ้าหลุดออกจากลมไปก็พยายามละนันทิ ละความเพลินนะ ละเสร็จแล้วกลับมาอยู่ที่ลมหายใจเหมือนเดิมอย่าปล่อยให้ไหลไปอารมณ์อื่นต่อกลับมาที่เสาเขื่อนเสาหลัก นะเวลาผ่านไป5 นาทีนะก็ดูกำลังตัวเองว่าเวลาสั้นๆแค่5 นาทีเนี่ยเราคุมอยู่ไหมนะความอยากในการสร้างภพ นะการได้มาซึ่งภพการเพลิดเพลินในภพ นะเป็นสังโยชน์เบื้องสูงทั้งสิ้นมันเลยยากนิดนึงนะแต่ใครทำได้ก็จัดเป็นกำลังอินทรีย์ที่ได้แล้วก็จะอยู่กับเราไป ติดนิสัยเราไปตลอดนะทุกๆภพ ได้ฟังแถลงข่าวแล้วเนาะ พอได้ไหม ชัดเจนนะ นั่นน่ะอย่างที่เคยบอกเรื่องของสิกขาบทนะเขาหยิบเอาเอกเทศบางแห่งแห่งอธิกรณ์ให้เป็นเพียงเลขเขาก็ไปจบแค่บัญชีอาจารย์นะ แต่เขาไม่เปิดเผยว่าจากบัญชีอาจารย์นะมันต่อไปที่บัญชีของสติปตุ้งนะโดยที่ผ่านบัญชีผู้พิทักษ์ก่อนซึ่งโปรเซสเนี้ยรัฐบาลก็เป็นคนจัดการหมดนะ เขาก็ปิดขั้นตอนนี้ไว้นะซึ่งจริงๆเนี่ยตรงนี้เป็นการแจ้งเท็จนะ เพราะว่ามีลายเซ็นก็อยู่ว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้พิทักษ์ตรงนี้ด้วยนะ ใช่เขาก็คือรู้ทั้งรู้อะนะแต่เขาจะให้เป็นปัญหาแค่ตรงนี้นะ เนี่ยเพราะนั้นเอกสารพวกนี้เรามีหมดละนะ ก็ยังงงว่าทำเพื่ออะไรทำทำไมนะ ก็เห็นนะคือเอกสารทุกอย่างที่มาโชว์จริงหมดแต่พอคน พอเขาตัดขั้นตอนบางส่วนเห็นไหมแล้วคนรู้ข้อมูลแค่นี้ก็กลายเป็นผิดละอย่างเงี้ย ไม่รู้สุดปลายทางจริงๆว่าสุดปลายทางไปตรงไหนอย่างเงี้ย แล้วก็อย่างเงี้ยเจตนานั้นเพราะว่า จากบัญชีเนี่ยมันต้องเข้าไปที่บัญชีผู้พิทักษ์ก่อนแล้วก็เข้าไปบัญชี ของมูลนิธิ นะ ซึ่งขั้นตอนพวกนี้รัฐบาลเขาคุมหมดและเจ้าที่รัฐบาลที่ดูแลอยู่ก็ยังอยู่นะ อยู่ครบหมด <coughs> เราก็จะเห็นเนี่ย นะโทษภัยของความโลภความริษยาเนี่ยมันก็ทั้งที่เป็นคนพุทธนะ คนพุทธก็ มานั่งทำลายประโยชน์เจตนาที่ทำแต่แรกมันก็เสียไปนะแต่เราก็ไม่รู้ว่าเจตนาแต่แรกเป็นอย่างไร เพราะว่ามันเคลื่อนตั้งแต่ครั้งแรกที่ โยกงบไปละพอไปถึงตรงนั้นเนี่ยส่วนต่างของอัตราแลกเปลี่ยนก็ มีส่วนด้วยนะ ทางทนายเราก็ชี้ประเด็นนี้ก็ไม่สามารถตอบได้นะ เนี่ยเก่งนะคนเดียวนี่เขย่าได้ทั่วเลย แต่ใช้ความเก่งไปในทางอกุศล แต่ชื่อในไทยก็เปลี่ยนนะเห็นตอนนี้ก็เปิดชื่อกันแล้วนี่ แต่นั่นเป็นชื่อที่เยอรมันนะ เดิมในไทยก็ชื่อนั่นแหละที่เขาเริ่มเปิดกันนะแล้วก็เพิ่งเปลี่ยนชื่อนะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลใหม่นะในประเทศไทย เปลี่ยนละนะไปหาเช็คกันนะ <laughs> แล้วก็ทราบว่ามี ก็คนให้ข่าวมาว่ามีการซื้อที่ดินเป็นชื่อเขาที่แถววังน้ำเขียวนะ หลายแปลงนะในช่วงเวลาเดียวกับที่ทยอยเงินไปเรื่อยๆเนี่ยนะ ก็ ค่อยๆดูค่อยๆเช็คกันไปนะ จริงๆเราก็ไม่อยากยุ่งกับเขานะเราบินกลับมาแล้วก็ทิ้งละทิ้งองค์กรทิ้งอะไรแต่ปรากฏว่าคือแทนที่จะคุยดีๆว่าขอองค์กรเถอะอะไรจะเข้ามาบริหารไม่ก็ไปร้องเราในเรื่องร้องเรากับรัฐบาลนะเขาก็ให้หน่วยงานมาตรวจสอบเอาไม่ผิดปุ๊บไปแจ้งความนะดำเนินคดีอีกอย่างเงี้ยนี่คือยกแรกเริ่มจากเขาก่อนนะเดี๋ยวพวกเราจะไม่ทราบไทม์ไลน์นะ ระหว่างนั้นก็เลย ได้ต้องให้ทนายไปเช็คทนายที่โน่นนะที่เยอรมันเลยต้องตั้งทนายแล้วก็เช็คข้อมูลนะ คือเขาพยายามจะให้เรา มีความบกพร่องตรงนี้เพื่อให้รัฐบาลเนี่ยเอาเราออกจากประธานองค์กรนะเพราะรัฐบาลให้อยู่ตลอดชีพนะ ออกไม่ได้แต่เขาให้พวกกรรมการก็ให้แค่5 ปีแต่ตอนนี้ก็หมดวาระไปละเขาก็ไม่มีสิทธิ์อะไรละทางรัฐบาลบอกให้เป็นอำนาจเราในการที่จะแต่งตั้งใหม่ก็ให้แต่งตั้งใหม่นะ เนี่ยเรื่องความโลภนิดเดียวนะ พอทนายเราไปตรวจก็เลยเจอข้อบกพร่องนะของเขาแทนนะก็เลยตีกลับนะในส่วนที่เขาฟ้องเราทั้งรัฐบาลแล้วก็ตำรวจขึ้นอัยการสองส่วนนั้น ก็ยกหมดนะที่เขาฟ้องเรานะ ของรัฐบาลเขาก็ให้หน่วยมาตรวจก็ไม่มีผิดอะไรอัยการส่วน ช่องทางอัยการก็ไม่มีก็ยกนะทางทนายเราก็เลยตีกลับไปนะทั้งแพ่งทั้งอาญาตอนนี้แพ่งก็กำลังงวดละนะอย่างที่ทนายได้ชี้แจงไปนะ ส่วนอาญาก็กำลังเดินไปเรื่อยๆแล้วในนั้นเขาบอกคดีที่เกิน 50,000 ยูโรเนี่ยก็ถือว่าเป็นคดีใหญ่โทษก็สูงขึ้นนะ มีโทษทั้งจำทั้งปรับที่โน่นนะที่เยอรมัน จริงคนพุทธเราคุยกันดีๆก็ได้นะอยากได้อะไรก็ให้นะ แต่นี่อยากจะได้แบบว่าต้องให้คนอื่นเขาผิด แล้วสิ่งที่หวังก็ไม่ได้เพราะตอนนั้นก็เป็นรองนะถ้าเราออกเขาก็ขึ้นได้เลยแล้วกรรมการก็เป็นทีมเขาทั้งหมดก็รวมกันแต่งตั้งได้ก็ได้บริหารงบทั้งหมด10 กว่าล้านที่อยู่ในนั้นนะก็ดูทรงต้องการแค่นั้นเพราะมูลเหตุจูงใจอะไรล่ะที่มาทำอย่างนี้มันไม่ค่อยมีมูลเหตุจูงใจนะก็มีเรื่องเดียว ดูเจตนาก็น่าจะดูออกว่าปกปิดเส้นทางการเงินให้มันจบที่บัญชีอาจารย์แค่นี้มันก็เห็นเจตนาแล้วนะใช่ไหมยมดูสิสื่อทุกสื่อก็จบที่บัญชีอาจารย์หมดนะเห็นนะ เขาไม่ไปต่อแต่เขาไม่รู้ว่ามันมีอีก2ก๊อกที่ทนายเขาชี้แจงไปนั่นนะซึ่งมีหลักฐานและตัวเขาเองเป็นคนดำเนินการตรงนี้ทั้งหมดเขาก็รู้อ่ะคือรู้อยู่แก่ใจอ่ะนะ นั่นนะก็ตลกดีเหมือนกัน นะคนเราเป็นได้ถึงขนาดนี้ ก็ไม่เป็นไรค่อยๆแก้นี่ก็ดูผลทางเยอรมันว่าศาลจะว่ายังไง สื่อบางส่วนก็ไปเรื่อยเนาะได้ข้อมูลหน่อยเดียวไม่ได้มาถามเลยนะดีแล้วละมาฟังกันโดยพร้อมเพรียงกันก็น่าจะได้ความเข้าใจไปว่าปลายทางมันไม่ใช่จบที่อาจารย์นะ ภิกขุด้วยกันให้ร้ายกันแบบนี้พระศาสดายังปรับอาบัติหนักนะ ปลงด้วยวาจาไม่ได้ต้องอยู่กรรมนะประพฤติมานัตอีก6 ราตรีแล้วก็ออกอัพภานนะอันนี้ฆราวาสทำกับภิกขุก็นะก็เทียบเคียงเอานะ ก็จะต้องมีจิตประกอบด้วยโทสะ เพราะพระศาสดาก็จะบอกอาการของภิกขุว่าอันหนึ่งภิกขุใด มีโทสะขัดใจไม่แช่มชื่นอย่างเงี้ย ตามกำจัดภิกขุด้วยธรรม มันมีโทษถึงปาราชิกนะแล้วก็มันจะมีอยู่สองข้อนะที่อ่านให้ฟังเมื่อวานว่าอธิกรณ์นั้นเป็นเรื่องอื่นหามูลไม่ได้หรืออีกข้อหนึ่งก็คือยกเอาบางแห่งแห่งอธิกรณ์พอให้พอเป็นเลสนะ แล้วพระศาสดาก็บอกว่าอันผู้ใดผู้หนึ่งเนี่ยจะถือเอาตามก็ตามไม่ถือเอาตามก็ตาม นะ ก็ถือว่าต้องความผิดละคุณปล่อยข่าวออกมาเนี่ยคนก็จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามแต่คุณก็มีความผิดละนะอย่างน้อยเป็นมโนกรรม มโนกรรมนี้ได้แน่ๆเพิ่มกายกรรมวจีกรรมเข้าไปอีก นะ ก็ไปภาวนาแก้กันแล้วกันนะ หวังว่าจะระลึกได้เนี่ยพุทธบริษัทเราเองนะ ทำลายกันเองไม่มีใครทำหรอกนะภิกขุภิกขุณีอุบาสกอุบาสิกาแล้วก็ไม่ได้ใช้ธรรมวินัยมาเห็นนะมันก็จะเถียงกันไม่จบเรื่องเป็นเจ้าพนักงานหรือไม่เป็นอะไรต่ออะไรถกเถียงกัน เพราะเราไม่ได้ใช้ธรรมวินัยที่พระศาสดาบัญญัติถึงบอกว่าปัญหาใดๆก็ตามเนี่ยมันจบไม่ลงหรอกในพุทธศาสนาเนี่ยถ้าคุณไม่ใช้คำพระตถาคต จะจบได้ยังไงกฎหมายที่บัญญัติมามันไม่เป็นอากาลิโกมันไม่ใช่อากาลิโกนะมันไม่ได้สอดรับกันหมด ข้อกฎหมายบัญญัติมาก็ขัดแย้งกันก็มีนะ ต้องเปลี่ยนต้องปรับปรุงทุกประเทศก็เป็นอย่างนี้หมด คือแทนที่จะใช้ธรรมวินัยที่พระศาสดาบัญญัติแค่นั้นพอ 3,300 กว่าข้อนะมันก็เพียงพอแล้วไง มากมายนะ ซึ่งถ้าภิกขุไม่ได้ทำผิดวินัยก็คือไม่มีความผิดอยู่แล้วนะก็เหมือนกฎหมายยังไม่ทำผิดกฎหมายก็ไม่ผิดนะแต่ด้วยความเป็นกฎหมายมันก็ไม่อากาลิโกมันไม่ได้มาตรฐานตลอด 100% เนี่ยทุกข้อกฎหมายก็มีการเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาแล้วพอเอากฎทางโลกมาใช้กับทางภิกขุ ลูกศิษย์พระศาสดามันก็เลยวุ่นวายนะ ปัญหาต่างๆแก้ไม่ตกหรอก แล้วก็แก้ไปแบบผิดทางนะเพราะว่าไม่ได้ใช้พระธรรมวินัยมาเป็น ประธานมาเป็นหลักนะนั้นถ้าใช้ธรรมวินัยของพระศาสดาเนี่ยมันก็ชัดเจนเพราะคนที่ทำผิดขนาดแบบเทวทัตคิดจะฆ่าพระศาสดาจะปลงชีวิตพระศาสดาพระองค์ก็ไม่ได้นั่นอะไรนะ กรรมก็จะเกิดขึ้นกับเขาเองนั้นโทษของพระองค์ไม่มีหรอกนำไปฆ่านะหรือไปอะไรนะพระองค์ก็จะมีรู้เหตุในการที่จะแก้ว่าต้องแก้อย่างนี้ถึงจะแก้ไขได้ก็คิดว่าในอนาคตก็ได้แต่หวังว่าผู้ปกครองประเทศชาติบ้านเมืองจะใช้แค่ทำวินัยกับพระสงฆ์คณะสงฆ์นะมันก็จะมาตรฐานนะ